สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่พี่ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกันวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคมนั่นเองค่ะ วันนี้ก็ยังคงเป็นมีดเพื่อการเกษตรและก็จะเป็นใบอีเน็บมานะคะ เป็นงานราคาปกติ ก็มีมาให้ชมหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวค่ะ วันนี้มีทั้งงานเหล็กแหนบเหล็กรางรถไฟ และก็เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนะคะสำหรับงานของเราเนี่ยจะเป็นงานตีร้อนทั้งหมดนะคะ และก็อยู่ที่จังหวัดแพร่นั่นเองค่ะสำหรับงานมีดชุดนี้ก็จะเป็นของพี่ช่างบอยประเสริฐแพร่ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้มีทั้งใบหอก มีทั้งใบอีเน็บแล้วก็มีดเพื่อการเกษตร และก็จะเป็นใบอีเน็บขัดขาวนะคะ ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่า PPFC ที่ยังคงรอคอยในส่วนของงานโปรโมชั่น เป็นงานดาบอยู่นะคะ ตอนนี้สะสมได้แล้วเกือบ 20 กว่าเล่มแล้ว แต่อยากทำเพิ่ม อยากทำให้มากขึ้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จวันอาทิตย์นะ ก็กะไว้ว่าให้เสร็จวันอาทิตย์เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในส่วนของคลิปดาบสอบโปรโมชั่นราคาที่ 700 บาทนั่นเองค่ะ วันนี้ชมงานราคาปกติกันไปก่อนนะคะ ก็ยังมีมีดสวยๆมาให้ชมกันอีกเช่นเคยนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มแรกของเรานะคะ คืองานเหล็กแหนบนั่นเองค่ะ เป็นใบหอกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานเหล็กแหนบนะคะ ตรงนี้ก็มีความยาวอยู่ที่ 11.5 นิ้ว สันหนา 5 มิลค่ะ ใบกว้าง 2 นิ้ว และด้าม 18.7 นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับงาน ใบหอกของเราตรงนี้ที่ทำมาจากเหล็กแหนบนะคะ มาพร้อมกับด้ามยาวให้เรียบร้อยเลย เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 1,000 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็ แพ็คของไปด้วยนะคะ เพราะว่าต้องการอยากจะรีบส่งสินค้าให้พี่ FC ได้ชมกันนั่นเองนะคะ ตรงนี้อาจจะมีเสียงเทปเก่าเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะทยอยส่งให้นะคะสำหรับงานพี่ๆที่ค้างส่งอยู่นะคะ ตรงนี้มาต่อกับงานเล่มที่ 2 กันก่อนได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 2 ของเราตรงนี้ ใบยาวอยู่ที่ 11.5 นิ้วสันหนา 5 มิลใบกว้าง 2 นิ้วและด้าม 1.9 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้กับงานใบหอกที่เป็นเหล็กแหนบขัดขาวเปิดคมพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้ว และยังมาพร้อมกับด้ามไม้ยาวแบบนี้ปลอกคอสแตนเลสนะคะ แบ่งปันที่ราคา 1,000 บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับงานใบหอกเหล็กแหนบของเราวันนี้มีมากัน 2 เล่มค่ะ และก็จะเป็นใบอีเน็บค่ะสำหรับงานใบอีเน็บเล่มนี้เป็นงานเหล็กรางรถไฟนะคะ ใบยาวอยู่ที่ 10.1 นิ้วสันหนา 7 มิล ใบกว้าง 2.1 นิ้ว และด้าม 4.5 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็นงาน ใบอีเน็บขัดขาวที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟนะคะ แบ่งปันที่ราคา 700 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ตรงนี้พี่ FC สามารถเพิ่มเติมในส่วนของด้ามไม้ปกติได้นะคะ เป็นด้ามไม้ธรรมดานั่นเองค่ะ เพิ่มเติมอีก 50 บาทได้ค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 4 กันก่อนได้เลยนะคะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 4 ของเรา ใบยาวอยู่ที่ 10 นิ้วสันหนา 6 มิล ใบกว้าง 2 นิ้ว และด้าม 4.5 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้แบ่งปันที่ราคา 700 บาทถ้วนค่ะ และก็จะมีเป็น มีดเพื่อการเกษตรมา 3 เล่มนะคะ ตรงนี้เป็นงานเหล็กรางรถไฟค่ะ คอตรงนี้จะเป็นคอกลมๆเลยนะคะสำหรับใบที่เราวัดก็จะวัดตั้งแต่คอตรงนี้จนถึงปลายตรงนี้เลยนะคะสำหรับงานเล่มที่ 5 ของเราตรงนี้เนี่ยใบยาวอยู่ที่ 12 นิ้วค่ะ สันหนา 10 มิลค่ะ ใบกว้าง 2.5 นิ้ว และด้าม 19.9 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 5 ของเรานั่นเองค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 5 ของเราตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมีดเพื่อการเกษตรนะคะ ก็แบ่งปันที่ราคา 800 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็นด้ามไม้ประดู่เป็นปลอกคอสแตนเลสนะคะ มาต่อกับงานเล่มที่ 6 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 12.5 นิ้ว สันหนา 10 มิล ใบกว้าง 2.7 นิ้ว และด้าม 18.4 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ของเรานะคะ เป็นคอตรงนี้ก็จะเป็นสันคอกลมๆนะคะ น้ำหนักค่อนข้างดีและค่อนข้างแข็งแรงนะคะ ตรงนี้เป็นด้านเล่มที่ 6 ค่ะ แบ่งปันที่ราคา 800 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ และสำหรับงานเล่มที่ 7 กันค่ะ ก็ยังคงเป็นงานเพื่อการเกษตรอยู่นะคะ วันนี้มีมากัน 3 เล่มค่ะ วันนี้เล่มที่ 17 ของเราใบยาวอยู่ที่ 13 นิ้ว สันหนา 10 มิล ใบกว้าง 2.7 นิ้ว และด้าม 18.1 นิ้วค่ะสำหรับงานตรงนี้คอตรงนี้เนี่ยเราจะวัดตั้งแต่ตรงนี้ไปจนถึงปลายนะคะ ตรงนี้คือความยาวของใบนะคะ และคอตรงนี้จะเป็นคอกลมทั้งหมดนะคะ เป็นงานเหล็กรางรถไฟนั่นเองค่ะ ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 800 บาทถ้วนนั่นเองค่ะ และมาต่อกับงานมีดอีเน็บใบเปล่านะคะ ที่เป็นงานขัดขาวจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันของเรานั่นเองค่ะ ตรงนี้ สำหรับงานเล่มที่ 8 ของเราค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 10.1 นิ้ว สันหนา 5 มิล ใบกว้าง 2.2 นิ้ว และด้าม 4.1 นิ้ว แบ่งปันที่ราคา 750 บาท บริการส่งฟรีค่ะ งานเล่มที่ 9 กันค่ะสำหรับงานเล่มที่ 9 ของเราใบยาวอยู่ที่ 10.5 นิ้ว สันหนา 5 มิล ใบกว้าง 2.2 นิ้ว และด้าม 3.7 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้เรามาแบ่งปันกันที่ราคา 750 บาทนั่นเองค่ะสำหรับงานใบเปล่าเป็นงานขัดขาวนะคะ ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันของเรานั่นเองค่ะ และงานเล่มที่ 10 ค่ะ เล่มที่ 10 ใบยาวอยู่ที่ 9.6 นิ้ว สันหนา 4 มิล ใบกว้าง 2.1 นิ้ว และด้าม 3.5 นิ้วนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 10 นะคะ แบ่งปันที่ราคา 750 บาทค่ะ และเล่มที่ 11 ค่ะ ใบค่อนข้างเล็กลงมาอีกนิดนึงค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 8.6 นิ้วค่ะ สันหนา 5 มิล ใบกว้าง 2.2 นิ้ว และด้าม 3.6 นิ้วสำหรับงานเล่มที่ 11 ตรงนี้นะคะ เป็นงานขัดขาวไม่มีลายเส้นนะคะ แบ่งปันที่ราคา 650 บาทค่ะ และงานเล่มสุดท้ายท้ายสุดของเราคืองานเล่มที่ 11 นั่นเองค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 8.2 นิ้ว สันหนา 5 มิล ใบกว้าง 2.2 นิ้ว และด้าม 3.9 นิ้วนั่นเองค่ะ ตรงนี้เป็นงานขัดขาวนะคะ เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน แบ่งปันที่ราคา 650 บาทนั่นเองค่ะ วันนี้มาครบกันทั้ง 11 เล่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนอกสนใจ งานมีดเล่มไหนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 064-989-2265 เฌอเบลล์มีดดาบไทยค่ะ หรือว่าใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เพื่อที่จะชมในส่วนของรูปภาพและก็รายละเอียดมีดที่ชัดเจนขึ้นนั่นเองค่ะ และตรงนี้เนี่ยสามารถเข้าไปชมในส่วนของ การติดต่อที่หลากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook หรือว่าจะเป็น LINE นะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ TikTok นะคะ ตรงนี้ก็เป็นชื่อเฌอเบลล์มีดดาบไทยทั้งหมดค่ะ ตรงนี้ขอลาพี่ๆ FC กันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ใน คลิปหน้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนค่ะ วันอาทิตย์กับงานดาบศอก 700 บาทของเราตรงนี้ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนนะคะ ตรงนี้ต้องใจเย็นๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าเหมือนต้องตี เหมือนเขาเรียกว่าตีแล้วก็รวบรวมไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะได้เจอกันอย่างแน่นอนค่ะสำหรับ EP พิเศษของเราตรงนี้ลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ